สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ LMS Light Mission นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Terraria 1.3 นะครับ เป็นสายธนู โอเคนะครับ ว่าจะมารู้ว่าธนูเนี่ยมันโหดยังไง สิ่งแรกที่ผมใส่นะครับก็คือ ไอ้เรมเบมผมเรียกว่างั้นอ่ะ มันจะเป็นรูปธนูนะครับ ซึ่ง drop ได้จากบอสผนัง ก็ drop ได้นะครับ มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ 15% สำหรับระยะโจมตีไกลนะครับ อย่างที่2ก็หัวกะโหลก ก็คือเอาหัวธนูเนี่ย ไปหลอมกับวิญญาณบอส แล้วมันจะเป็นรูปตัว X แล้วก็มา craft ให้กลายเป็นหัวกะโหลก โอเค ก็เพิ่ม damage สายระยะไกล 10% แล้วก็ critical 8% ครับ แล้วก็อย่างที่3ก็เอาหัวกะโหลก craft กับ กล้องส่องก็ได้กล้องส่องมานะครับ ก็บวก 10% damage กับ critical รวมกันนะครับ อย่างที่4ผมใส่ปีก โอเค อย่างที่5ผมก็ใส่อันนี้นะครับ หา drop ได้จากมอนจำไม่ได้แล้วตัวอะไร ก็บวก 10% damage แล้วก็บวกตีไวของลูกธนูนะครับ แต่เนื่องจาก save นี้เป็น save เก่านะครับ ก็เลยไม่มีช่องปลดล็อกต่อไป ถ้าช่องปลดล็อกต่อไปเนี่ยผมแนะนำให้ใส่อันนี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับที่มันบวก item บวกต่างๆ บวกว่าไป นะ อาวุธที่ผมใส่ก็เป็นนี่นะครับ คันธนูขั้นสุดท้าย ได้มาจากไหนนะเหรอก็เอา ถ้าฆ่าบอสตัวสุดท้ายได้นะครับ มันจะเป็นบอสปลาหมึกตัวใหญ่ๆครึ่ง map เลย ก็มา craft กับอันนี้นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับธนูอันนี้นะครับใช้วิญญาณของมัน 18 ชิ้น damage 120 นะครับ แต่ผมบวกอะไรแล้วก็กลายเป็น 144 ส่วนชุดเนี่ยผมใส่ชุดอันนี้ เป็นชุดของมันโดยเฉพาะ ถ้ากดลง2ครั้งเนี่ย คุณสมบัติมันก็คือกดลง2ครั้ง แล้วจะเพิ่มดูจาก 144 อ๋อกลายเป็น 200 เยอะ แล้วตัวผมจะล่องหนนะครับ ถ้าอยู่กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย เราจะไม่ตกเป็นเป้า ดี ส่วนลูกธนูผมใช้ลูกธนูดาวนะครับ ลูกธนูดาวตก เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู นี่ผมแนะนำให้ใช้ลูกนะครับ เวลายิง ยิงแล้วจะมีดาวตกลงมา โอเค แต่ผมจะมาทดสอบนะครับว่าลูกธนูดาวกับอันนี้มัน ไม่ดียังไง โอเค แล้วอย่างต่อไปผมจะมาใช้นี่ครับปืนฉลาม ก็หา drop ได้ อันนี้ craft ไม่ได้นะครับ เป็นปืนนี้ ส่วนลูกกระสุน ก็ craft เอา โดยใช้เป็นหินขั้นสุดท้าย อันนี้ เพราะว่ามันยิงทะลุนะครับ ผมดีตรงนี้ อันนี้สไนก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มา เรามาลองดูว่าผม สายนี้ต้องยอมแลกกับความวิ่งช้านะครับ แต่หลังๆนี้มีเบกซัสอะไรทำนองนี้ ดูง่ายประมาณนี้ เด็ดอยู่ โอเค เราจะลองทดสอบเรียกบอสกัน โอเค อันนี้เป็นลูกกระสุนที่ craft ได้นะครับ เรามาดู damage กันนะครับว่า จะแรงแค่ไหน กดลง2ครั้ง โอเค ดู ก็ ราวๆนี้นะครับ แรงไม่แรงผมแต่ว่าผมถนัด โอเค ตาย ต่อไปจะมาลองใช้ลูกธนูดาวตกกันนะครับ ดาวตกนี้ครับได้ยังไง ก็เอาลูกธนูปกตินะครับครับกับดาวแค่นั้น ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก มาแล้ว ดูนะครับ ผมว่า damage มันจะรัวกว่า ตาย มันเป็นความรู้สึกอะนะ แล้วอีกอย่างมัน damage ตีรัวหมู่ ตาย จบไม่มีอะไรมาก นะ ต่อไปนะครับ ผมจะลองไปฆ่าบอสตัวนี้ดูนะครับ โดยใช้ปืนอันนี้ โดยเฉพาะเลย จะได้รู้ถึงความแตกต่าง ว่าบอสมันจะตายไวแค่ไหนนะครับ โอเค เอาละใช้ละ ดูนะครับ โอ้โห ตาย <laughs> ตายง่ายไปมั้ง โอเค เราจะมา replay กันอีกรอบนะครับ เพราะว่าปืนนี้มันสามารถยิงทะลุได้นะครับ ไม่มา หรือว่าผมกด ใช้ไวไปหรือยังไง ไม่แน่ใจ แต่ถ้ามัน wind walk แล้วเนี่ย ตัวเราจะวิ่งช้าลงเป็นมหาศาล เสกบอสนี้มาดู โอเค โดยใช้ปืนธนู โอ้โห อะไรเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้ผมจะลองใช้ปืนธนูนะครับ ปืนธนูเนี่ย ถ้าเวลายิงโดนเสร็จแล้ว ดาวก็จะมีดาวตกลงมา ตาย จบนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากสำหรับคนที่โหดแล้ว หรือยังไงก็ มีเซตไวก็มาแนะนำกันบ้างนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ